ไข่หวานกำลังแล่นห้าร้อยเมตรห้าร้อยคูณห้าร้อย วันนี้ลูกสาวอันมีหมู่มาบ้าน ครั้งเป็นครั้งแรกที่หมู่มาบ้าน ก็เลยอ่ากินข้าวแล้ว กินหยังแล้วก็พาเพิ่นออกมาสนามเด็กเล่น ไข่หวานก็เลยได้ที่เลย มาปลดปล่อยโอ้ยโอ้ยล้มซะเนาะ ไข่หวานกำลังแล่นไปหาอ้ายอยู่พู้นหม้องสนามเด็กเล่นพู้นจ้ะ สนามเด็กเล่นเด็กน้อยพู้น หนึ่ง un dos tres สวัสดีค่ะ วันนี้วันมื้อนี้วันเสาร์แล้วจ้ะมื้อนี้วันเสาร์มื้อนี้วันครอบครัวมื้อนี้ถึงสิพาลูกๆมาเฮ็ดแนว เฮ็ดแนวอยู่แนวกินเฮ็ด ของเล่นของเล่นไปเพราะมีแนวเล่นมีกิจกรรมให้ลูกนำอ่ามื้อนี้เป็นวันเสาร์แล้วจ้ะ
Hey, hey, idag vi kommer göra, vi kommer göra pannkaka och idag det London.
Lördag.
Lördag. Hola, hoy vamos a hacer panqueques y hoy es
แพน เค้ก แพนเค้ก
sábado.
โอเค มาเริ่มเฮ็ดกันเลยจ้า Ahora empezamos a hacer.
Ahora empezamos.
อ่า ใครจะตอกไข่ลูก
Yo. Yo.
มีไข่สองลูก อ่ะ อืม ตอกไข่เป็นไง ผู้ใดใครจะเป็นคนตี ตีไข่ก่อน
Yo.
วุ่นวายแน่เด้อจ้าวุ่นวายแน่ วุ่นวายหน่อย วุ่นวายหน่อย อาจจะวุ่นวายหน่อย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง un ratito
Ya está, ya han salido muchas burbujas.
จ้า มาเฮ็ด มาเฮ็ดแพนเค้กกับหลานเอ่อเด็กหน่อยนะจ้าเด้อมาลูกๆนี่ใส่ผงฟูจังมาอ่ะจับไปดี จับไปดี วุ่นวายแน่จ้าวุ่นวายแน่หาแนวเฮ็ดไหมจ้ากล่องมันคือได้ซองเอาเนาะนี่ อือใส่ผงฟูจังหน่อยมันสิได้แสบๆกรอบๆ แล้วก็ น้ำตาลเอิ่น เกลือหน่อยๆเอาตีแรงๆ เกลือหน่อยๆมันจะได้นัวๆเออ มันแบบนี้เนาะจ้ะเนาะขากล่องมันต่ำ ตีดีๆมันจะได้แตกๆเอาน้ำตาลนำ ตีดิ
Deja ya las dos cucharadas.
อีกลูกหนึ่งมันน้อยเกิน อ่ะ ตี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 
Mamá, deja ya las cucharadas.
ตีก่อนตีให้พี่ไข่มุกตีอันนั้นให้มันแตกก่อน
Vale.
อืมเอาคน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 
¿Qué pasa?
อืมสิได้กินง่ายบ่เนาะนี่แพนเค้กของเรา
Vale. Vale.
มา
Ahora me echas agua.
มามาทำเอง ตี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 โอเคเ
Claro.
อาท่านี้ก็
Vale, vale.
<coughs> เอา
No hace falta la cuchara.
ใส่ มาม่าตวงเอามาม่ามาม่ากะ
Y tú echas las cucharadas ahora.
เอามาม่าไม่ตวงหรอก อืมอืม
Otra vez.
เอาเลย
Vamos a ir. Ahora ya me toca. Vale.
คนระวังระวังกระเด็นใส่ตัวเองนะ น่ะมองมันกระเด็นเลยเห็นไหม นั่น ทำค่อยๆทำมันกระเด็นหมดแล้วลูก จ่อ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 
Vale.
อืม เดี๋ยวไงบ่เนาะแพนเค้กเนี่ย
Espera, cojo un poco.
อ่ะคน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  เดี๋ยวมันจะไม่ได้กินง่ายเลยเร็ว คนค่ะคนค่ะ อ่ะไข่หวานอยู่ไหนอ่ะไข่หวานไม่เข้ากล้องเหรอไข่หวานไม่อยู่ตรงนี้อ่ะ <laughs> ต้องจับใส่เก้าอี้ไว้บ่สั่น มั่วน้ำเขามั่วน้ำอ้ายจะแท้ล่ะ หาแนวเห็ดไหมจ๊ะ แนวเห็ดแพนเค้ก มาม่าเป็นเชฟเก่าได้นี่ เบิ่งได้ละตีไข่โอ้ยเบิ่งได้เสียงเลย ไข่หวานอืมดึงเสื้อมาม่าทำไมแล้วก็ดึงแล้วก็เห็นตูดมาม่าหรอกดึงกางเกง โอเคโอเคโอเคไปทอดแล้วจ้ะไปทอดแล้ว เสร็จแล้ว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 ได้แล้วโอเคไปละ โอ้ เป็นว่าจะเยอะเลย ทาช็อกโกแลตจ้ะ แล้วก็ แต่งหน้าด้วย กล้วยหอม ตามด้วยโอ้โหช็อกโกแลตแล้วยังมีน้ำตาลอีกเลยเด้เนี่ยมีน้ำตาลอีก ดีนะบ่มีเอ่อบ่มีอ่าสตรอเบอรี่แล้วก็ม้วนอืมเหมือนเหมือนเครปชิมดูสิอร่อยไหมแซ่บบ่
แซ่บค่ะ
แซ่บค่ะนี่จ้ะเบิ่งกำลังแต่งหน้าแพนเค้กพี่น้อง กินเองซื่อๆก็สิแต่งหน้าเด้
Ay,
แต่ก็ความสุขของเขาเนาะจ้ะเนาะอืมเป็นอะไร มันเป็นหมี
Oso.
หน้าเหมือนหมีเลย โอเค
Ha salido un poco mal, pero bueno.
ไหนหันหน้ามาเลยดูสิเออหมีปากเบี้ยวหมีดัง จ้าหลังจากกินน่ะอาหารแลงแล้วแล้วเด็กน้อยมันกินแพนเค้กเป็นอาหารแลงเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดแพนเค้กกินเอง หากิจกรรมให้ลูกเฮ็ดค่ำแล้วก็พากันมาเบิ่งหนัง เบิ่งหนังนำลูกแหมจ้ะเบิ่งหนังเฮ็ดวันเสาร์ให้มันเป็นวันที่พิเศษสำหรับเขาเนาะจ้ะเนาะเบิ่งโทรทัศน์ เบิ่งเอ่อเบิ่งละครเบิ่งหนังจั่งซี้แหมจ้ะก็สิมีเวลานำกันจักมื้อหนึ่งของของอาทิตย์จั่งซี้นะจ้ะขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมจนจบคลิปขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้ออย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ให้เป็นกำลังใจให้คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ให้ได้ทำคลิปต่อไปแหน่เด้อจ้าบ๊ายบายขอบพระคุณหลายๆจ้ะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะบ๊ายบายจ้ะ